V/H/S ฉายในปี 2012 ในชื่อภาษาไทย เทปลับเขย่าอเวจี เป็นหนังแนวผีปีศาจฆาตกรรมสยองขวัญสั่นประสาท ใช้เทคนิคในการถ่ายทำแบบ found footage หรือแนว handy cam ความระทึกนั้นระดับ 18 บวก เล่าเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นป่วนเมืองที่ชอบถ่ายวิดีโอลงเว็บไซต์ได้เงินเทปละ 50 ดอลลาร์ แต่วันหนึ่งพวกเขาได้รับการว่าจ้างด้วยเงินจำนวนมากจากบุคคลนิรนามให้เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งเพื่อค้นหาเทปวิดีโอหนึ่งม้วนโดยที่ไม่ได้บอกว่าเทปนั้นมันคืออะไรบอกแต่เพียงว่าถ้าหาเจอพวกเขาจะรู้เอง เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้านก็พบว่ามีชายแก่ร่างอ้วนเสียชีวิตอยู่หน้าโทรทัศน์หลายเครื่องที่เปิดวิดีโอทิ้งเอาไว้ครับ พวกเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกนะฮะจึงจำเป็นจะต้องไล่ดูเทปวิดีโอทีละม้วนเพื่อดูว่าเทปที่เขาต้องการเนี่ยมันคืออันไหนกันแน่นะฮะส่วนคนที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปค้นหาวิดีโอในส่วนต่างๆของบ้าน และระหว่างที่พวกเขากำลังค้นหาเนี่ยนะฮะก็ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆภายในบ้านด้วยจนแล้วจนรอดก็ได้วิดีโอมา5ม้วนที่คิดว่ามันใช่แน่ๆเพราะว่าแต่ละม้วนเนี่ยมีแต่ความสยองขวัญและมีความผิดปกติผิดธรรมชาติซึ่งเนื้อหาที่อยู่ในม้วนนะฮะมันจะส่งผลต่อพวกเขาในภายหลังนะครับ และไอ้เจ้าวิดีโอทั้ง5ม้วนเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับ5หนังเรื่องสั้นที่สอดแทรกอยู่ในหนังเรื่องนี้ครับโดยจะขอเล่ารายละเอียดแบบไม่สปอยเกี่ยวกับวิดีโอทั้ง5ม้วนดังนี้นะครับ วิดีโอที่ 1 ใช้วิธีการนำเสนอมุมกล้องแบบแนบติดกับแว่นตาของนักแสดงครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มเพื่อนชาย3คนที่ต้องการลองแว่นติดกล้องสอดแนมเนี้ยโดยไปเที่ยวกลางคืนโดยมีเป้าหมายว่าจะพาผู้หญิงกลับมาที่หอและก็เป็นดั่งหวังเลยนะฮะพวกเขาเนี่ยพาผู้หญิงกลับมา2คนหนึ่งใน2นั้นเมาสลบไม่ได้สติจึงไม่ได้ปฏิบัติกามกิจแต่อย่างใดครับ แต่หนึ่งในนั้นนะฮะยังพอประคองสติได้และเมื่อเริ่มมีกิจกรรมผู้หญิงคนนี้ก็มีอาการแปลกๆและกลายเป็นความสยองขวัญของพวกเขาทั้ง3คนเลยครับ หนังเรื่องนี้ตัวบทหรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะค่อนข้างที่จะซ้ำซากจำเจแต่เทคนิคการถ่ายภาพแบบ found footage มันก็สร้างความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นครับ แนะนำให้กินยาพาราเซตามอลก่อนดูได้เลยนะฮะเพราะมุมกล้องในเรื่องนี้เวียนหัวแบบสุดๆไปเลยครับแต่เรื่องความเลือดสาดอะไรเหล่านี้นะฮะเรื่องนี้มาเต็มพอสมควรเลยนะครับ ม้วนที่2ก็เป็นเรื่องของคู่รักที่เดินทางท่องเที่ยวไปยังเมืองหนึ่งนะฮะพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะนอนในโรงแรมแห่งหนึ่งที่เป็นโรงแรมข้างทางครับและในคืนนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นผู้ชายเนี่ยมองออกไปก็เห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ด้านนอกแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรและทั้งสองคนเนี่ยก็ปิดไฟนอนหลับไปครับ ระหว่างนอนหลับเนี่ยก็มีบุคคลลึกลับเข้ามาในห้องมาแอบถ่ายวิดีโอทั้งสองคนเอาไว้และขโมยเงินของผู้ชายไป วันรุ่งขึ้นคู่รักก็ไปเที่ยวกันต่อนะครับแต่ผู้ชายเนี่ยก็เริ่มหวาดระแวงแฟนสาวเรื่องเงินครับคิดว่าน่าจะเป็นแฟนสาวเนี่ยมาขโมยเงินของเขาและตกค่ำนะฮะสองคนก็กลับมานอนที่โรงแรมเดิมอีก และในคืนนี้มันมีเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายมากกว่าคืนแรกซะอีกนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราคนดูนั้นต้องขนลุกขนพองสยองขวัญแบบไม่กล้าไปนอนในโรงแรมข้างทางอีกเลยครับ เรื่องนี้นะฮะมุมกล้องเนี่ยค่อนข้างนิ่งพอสมควรสบายตาครับหากเทียบกับเรื่องแรกส่วนความสยองขวัญในตอนท้ายเรื่องถือว่าทำได้ดีและที่สำคัญมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าต้องระวังตัวเวลาไปนอนพักค้างอ้างแรมที่ไหนด้วยนะครับ วิดีโอม้วนที่3เล่าเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนชาย2คนผู้หญิง2คนพากันขับรถไปเที่ยวป่าแห่งหนึ่งครับจะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นแกนนำครับที่พาเพื่อนทั้ง3คนนั้นมาครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ทราบเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เป็นป่าที่พวกเขาเลือกที่จะเที่ยวนะฮะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้นด้วยและไอ้เจ้าฆาตกรเนี่ยก็เอาศพมาทิ้งไว้ตามที่ต่างๆในป่าแห่งนี้ครับ และไอเหตุการณ์ครั้งนั้นนะฮะยังไม่มีใครจับฆาตกรคนนี้ได้เลยนะครับก็นับว่าเป็นการเที่ยวตามรอยฆาตกรก็ว่าได้จากนั้นไม่นานนะฮะเพื่อนทั้ง3คนก็ค่อยๆตายไปทีละคนแม้ว่ากล้องเนี่ยจะจับภาพการตายอันสยดสยองไว้ได้นะครับแต่ก็ไม่สามารถถ่ายผู้ที่ฆ่าพวกเขาได้เลย สิ่งที่ฆ่าพวกเขานั้นคืออะไรและคนสุดท้ายที่เหลืออยู่นั้นจะเอาตัวรอดอย่างไรก็ต้องไปติดตามชมเอาเองนะครับ หนังตอนนี้นะฮะสร้างความงุนงงให้กับเราเป็นอย่างมากครับอีกทั้งมุมกล้องที่มันเวียนหัวชวนปวดประสาทและก็ปั่นป่วนไปถึงอาหารในกระเพาะของเราแทบจะตีกลับออกมาเลยครับ ผมมองว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจครับแล้วก็มีความโหดเหี้ยมพอใช้ได้แต่ด้วยที่มุมกล้องเนี่ยตั้งใจถ่ายให้มันเวียนหัวมากเกินไปในช่วงท้ายๆนะครับมันก็เลยทำให้ความสยองขวัญของเรื่องนี้มันลดหายลงไปเยอะเพราะว่ามันดูไม่รู้เรื่องนั่นเองแหละนะครับ วิดีโอม้วนที่ 4 ก็เล่าเรื่องราวของคู่รักหนุ่มสาวที่อยู่ห่างไกลกันจำเป็นจะต้องสนทนาผ่านเว็บแคมนะฮะและวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงก็รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติที่อยู่ในบ้านของเธอเธอคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือวิญญาณของเด็กแต่ก็สืบหาที่มาของเรื่องราวต้นตอไม่ได้ครับ กระทั่งวันหนึ่งนะฮะการสนทนาผ่านเว็บแคมก็สามารถจับวิญญาณของเด็กได้ นอกจากนี้เธอยังรู้สึกผิดปกติเหมือนกับว่ามีก้อนเนื้ออยู่ในแขนของเธอครับเธอพยายามใช้มีดเนี่ยแทงไปที่แขนของเธอนะฮะเพื่อเอามันออกมาให้ได้แต่แฟนหนุ่มก็ห้ามเอาไว้และเหตุการณ์ก็ผ่านไปครับ และในค่ำคืนวันหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ผิดปกติมันก็เกิดมากขึ้นเธอพยายามพิสูจน์พร้อมกับแฟนหนุ่มว่าวิญญาณที่เธอเห็นนั้นมันคืออะไรกันแน่ผ่านเว็บแคมและในที่สุดก็ตกใจหลังจากที่มันเฉลยแล้ว แม้ว่าตัวละครในหนังจะเข้าใจแต่เชื่อว่าเราคนดูก็ไม่เข้าใจและทิ้งความงุนงงเอาไว้ตรงนั้นแหละนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่มุมกล้องค่อนข้างใช้ได้นะฮะเพราะเป็นกล้องจากเว็บแคมแต่ก็มีบางที่นะฮะที่ผู้หญิงเนี่ยถือโน้ตบุ๊กของเธอเดินไปเดินมาแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้มันเลยทำให้เกิดการสั่นไหวครับแต่ก็ยังดีกว่าตอนอื่นนะฮะ ส่วนบรรยากาศโดยรวมนะครับเรื่องนี้ถือว่าน่ากลัวกว่าทุกๆเรื่องเพราะมันทำให้เราเนี่ยดูแล้วก็รู้สึกระแวงข้างหลังอยู่ตลอดเวลาครับ วิดีโอม้วนสุดท้ายก็เป็นม้วนที่5นะครับเล่าถึงกลุ่มเพื่อน4คนไปงานปาร์ตี้ในค่ำคืนวันฮาโลวีนที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งครับ เป็นบ้านหลังใหญ่มากนะฮะและมีหลายห้องแต่บ้านนี้มันเงียบไม่มีใครอยู่เลยสักคน กล้องวิดีโอแบบ spy ของพวกเขาเนี่ยก็เลยจับภาพหญิงสาวนิรนามเอาไว้ได้ขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดเวลาพวกเขาก็เลยตัดสินใจขึ้นไปเดินชั้นบนของบ้านเห็นกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้ว่าเป็นใครและเข้ามาในบ้านของพวกเขาได้ยังไงนะฮะ ซึ่งผู้ชายพวกนี้กำลังจะประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างพวกเขาก็เลยพยายามช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ออกมาอย่างทุลักทุเลแต่หญิงสาวคนนั้นกลับไม่ได้เป็นอะไรในแบบที่เขาคิดเอาไว้เลยครับ อารมณ์ของหนังตอนนี้นะฮะมันก็เหมือนกับเราเนี่ยเดินเข้าไปในบ้านผีสิงเราเนี่ยไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าจะมีอะไรมันโผล่มาจากจุดไหนมาหลอกเราบ้าง ความน่ากลัวความไม่น่าไว้วางใจนั้นนะฮะก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเพราะความห่ามของตัวละครที่มันลดความน่ากลัวของหนังลงไปเยอะนะฮะ ส่วนมุมกล้องของตอนนี้ก็ค่อนข้างจะปวดหัวอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ พอเล่ามาถึงตอนนี้นะครับหนังเนี่ยเขามีการสรุปเรื่องเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งไอ้กลุ่มคนที่ไปหาม้วนวิดีโอเนี่ยจะต้องเจออะไรบ้างนะฮะมันสยดสยองมากแค่ไหนผมขอไม่เล่าในที่นี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านไปติดตามหาหนังเรื่อง V/H/S เนี่ยมารับชมต่อเอาเองได้เลยนะครับ V/H/S ย่อมาจาก Video Home Studio ซึ่งก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าภาพและมุมกล้องเนี่ยเป็นฝีมือมาจากการถ่ายภาพส่วนบุคคลที่ไม่ได้เป็นช่างภาพเป็นมืออาชีพครับ ดังนั้นนะฮะการจับภาพนิ่งจับภาพให้มีโฟกัสนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลย ก่อนดูคงจะต้องทำความเข้าใจกับเทคนิคของหนังแบบนี้ให้มากๆนะฮะมันจะได้ไม่ต้องมาปิดหนังหนีตั้งแต่ 5 นาทีแรกครับหนังเรื่องนี้ใช้เทคนิคการถ่ายภาพแบบกล้องวิดีโอจาก handy cam มุมกล้องแบบส่ายไปส่ายมาจากกล้องสอดแนมและก็รวมถึงมุมกล้องจากกล้องโทรศัพท์มือถือมุมกล้องจากเว็บแคมนะฮะเรียกได้ว่าสารพัดกล้องที่ผู้กำกับเนี่ยเขาจะคิดได้ ดังนั้นเรื่องความสยองขวัญที่มาเขย่าประสาทของเราแล้วนะฮะมุมกล้องก็ถือว่าเขย่าประสาทตาเขย่ากระเพาะและเขย่าสมองของเราได้ไม่แพ้กันเลยครับ เรียกได้ว่ามุมกล้องในหนังเรื่องนี้มันปวดหัวแบบสุดๆมันยิ่งกว่าหนัง found footage เรื่องไหนที่เราดูมาเลยนะครับ บางภาพเนี่ยก็ดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเขาถ่ายอะไรอยู่ส่วนมุมกล้องเนี่ยก็พิสดารนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องแบบกลับหัวมุมกล้องแบบส่ายไปมามุมกล้องแบบหมุนเหวี่ยง360องศาและหลายๆมุมกล้องนะฮะก็แทบไม่มีความจำเป็นกับตัวเนื้อเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างไรก็ตามครับสาระสำคัญอย่างหนึ่งนะฮะที่ได้จากหนังเรื่องนี้ส่วนตัวของผมเองเนี่ยมองว่าสิ่งที่หนังต้องการจะแสดงให้เราเห็นภาพและรูปแบบของชีวิตวัยรุ่นชาวตะวันตกที่มีพฤติกรรมแบบห่ามๆแบบไม่เกรงกลัวใครไม่เกรงใจใครครับ พฤติกรรมการใช้สารเสพติดสารมึนเมาการยียวนกวนประสาทมีความรุนแรงเหล่านี้นะฮะแสดงถึงความไม่นิ่งทางอารมณ์อันส่งผลต่อพฤติกรรมของวัยรุ่นนั่นเองแหละนะครับ ส่วนเรื่องของความระทึกขวัญสั่นประสาทภาพชวนแหวะภาพที่มันโหดร้ายต่อจิตใจรับรองว่า V/H/S เนี่ยจัดมาแบบเต็มๆสาแก่ใจสายระทึกขวัญอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นว่าใครที่ไม่ชอบดูหนังแบบ handheld หรือ found footage ประมาณว่าไอ้ภาพไม่นิ่งทั้งหลายเนี่ยแหละนะฮะหนังเรื่อง V/H/S เนี่ยนะฮะที่ฉายในปี 2012 รับรองว่าไม่เหมาะกับการดูสำหรับท่านเลยนะครับ แต่ถ้าหากใครเนี่ยชอบดูหนังแนวนี้ผนวกกับชอบดูหนังสายระทึกขวัญสยองขวัญฆ่ากันแบบโหดๆเป็นชีวิตจิตใจด้วยแล้วก็เชื่อว่า V/H/S น่าจะได้อารมณ์สมจริงสมจังน่ากลัวสะใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และขอแนะนำอีกนะครับว่าควรจะกำหนดอายุผู้ชมในระดับ 18 บวกก็จะดีมากเลยครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ V/H/S เทปลับเขย่าอเวจีเอาไว้ที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ หากคุณชอบการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรงก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณแล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ